สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วยังอยู่ในหัวข้อพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์และจะรับได้อย่างไรนะคะ ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนขอพระเจ้าทรงนำในการเรียนถ้อยคำของพระองค์ เพื่อเราจะเข้าใจตามน้ำพระทัยของพระองค์ตามพระประสงค์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะร่วมใจกันเรียนรู้ถ้อยคำของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เจ้าที่จะทรงเปิดเผยและสำแดงให้เราเข้าใจความจริงแห่งถ้อยคำของพระองค์ตามน้ำพระทัยของพระองค์ไม่ใช่ตามความคิดของมนุษย์หรือความต้องการหรือจุดประสงค์ของคนหนึ่งคนใดแต่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีพระประสงค์สำหรับข้าพระองค์ทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ทั้งผู้สอนและก็ผู้รับฟังรับชมในเวลานี้ข้าพระองค์จึงกราบมอบไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้จะมาดูกันในหัวข้อบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่ดิฉันได้มีโอกาสสอนไปแล้วว่าบัพติศมามีสองบัพติศมาคือบัพติศมาในน้ำที่ยอห์นเป็นผู้ให้และบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ บัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นของผู้เชื่อทุกคนไม่ใช่ของคณะนิกายและไม่ได้จำกัดอยู่ในกลุ่มชนเฉพาะผู้รับใช้ผู้เทศนาสั่งสอนเท่านั้นตามพระวจนะของพระองค์ที่ได้กล่าวไว้และทำนายไว้แล้วในพระธรรมโยเอลบทที่สองข้อยี่สิบแปดที่เรามีโอกาสเรียนรู้ไปด้วยกันในคลิปคราวที่แล้วนะคะ ได้กล่าวว่าเราจะเทวิญญาณของเรามาเหนือมนุษย์ทั้งปวง เหนือมนุษย์ทั้งปวงไม่ระบุว่าเป็นใคร นะคะนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้ามีพระประสงค์สำหรับผู้เชื่อทุกคนและในพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งข้อแปดก็ได้กล่าวไว้ว่าแต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่านอันนี้เป็นคำพยากรณ์ล่วงหน้าจึงมีคำว่าจะ แต่ในเวลานี้ไม่ได้เป็นคำพยากรณ์สำเร็จแล้วและยังดำเนินการไปอยู่เรื่อยไปตราบใดที่มีผู้ที่มาเชื่อในพระเยซูคริสต์นะคะฉะนั้นเราสามารถเอาคำว่าจะออกไปว่าแต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และดิฉันมีโอกาสได้ พูดถึงความจำเป็นในการรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปแล้วว่ามีความจำเป็นอย่างไร ตอนที่ดิฉันได้กล่าวถึง ประโยชน์ของการพูดภาษาแปลกๆและก็ วัตถุประสงค์ในการรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะถ้าท่านยังไม่มีโอกาสดูคลิปนี้กลับไปดูคลิปที่ดิฉันได้สอนไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะคะฉะนั้นเรื่องบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคริสเตียนและผู้เชื่อทุกคน เพราะเป็นความช่วยเหลือของพระเจ้าในชีวิตประจำวันในการรับใช้ ของเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำไมทุกคนไม่ได้รับ ทำไมหลายคนที่เชื่อแล้วไม่ได้รับเหมือนที่ที่ดิฉันได้มีโอกาสได้เป็นพยานส่วนตัวไปแล้วก็คือดิฉันไม่ได้ได้เรียนรู้อย่างไม่ถูกต้องนะคะเมื่อดิฉันรับความรู้ไม่ถูกต้อง ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วดิฉันก็จบโอเคนั้นมันจบไปแล้วมันจะไม่เกิดขึ้นกับผู้เชื่ออีกดิฉันก็วางไว้พอมีโอกาสเรียนรู้ใหม่อีกอ๋อสิ่งนี้ไม่ใช่สำหรับทุกคน เมื่อเราเชื่อเราก็รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วแต่ดิฉันก็มีข้อสงสัยมีคำถามอยู่ในสมองตลอดว่า และ มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่และมันเป็นอะไรและอะไรที่แสดงให้เห็นว่าเรารับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ไม่มีก็ตั้งข้อสงสัยมาตลอดจนในที่สุดได้มีโอกาสเรียนรู้ทำความเข้าใจอย่างถูกต้อง ก็จึงได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าเชื่อพระเจ้า ไป สิบกว่าปีถึงมีประสบการณ์ในการรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ น่าจะเป็นเหมือนกับ คริสเตียน ชาวเมืองเอเฟซัสใช่ไหมคะที่อาจารย์เปาโลได้ ไปหาเขาซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่สิบเก้านะคะข้อที่หนึ่งถึงข้อหก ได้กล่าวไว้ว่า ขณะที่อปอลโลยังอยู่ในเมืองโครินธ์เปาโลได้ไปตามที่ดอนแล้วมายังเมืองเอเฟซัสท่านพบสาวกบางคนที่นั่นจึงถามเขาว่าเมื่อท่านทั้งหลายเชื่อนั้นท่านได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเปล่าเขาตอบว่าเปล่าเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเราก็ยังไม่เคยได้ยินเลยเปาโลจึงถามเขาว่าถ้าอย่างนั้นท่านได้รับบัพติศมาอันใดเล่าเขาตอบว่าบัพติศมาของยอห์นเปาโลจึงว่ายอห์นให้บัพติศมาสำแดงถึงการกลับใจใหม่ แล้วบอกคนทั้งปวงให้เชื่อในพระองค์ผู้จะเสด็จมาภายหลังคือพระเยซู เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นเขาจึงรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูเจ้า เมื่อเปาโลได้วางมือบนเขาแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาบนเขา เขาจึงพูดภาษาแปลกๆและได้ทำนายด้วย คนเหล่านั้นมีประมาณสิบสองคน อาจจะเป็นได้ที่หลายคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์ในการรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้รับการเรียนรู้อย่างถูกต้อง ตามพระวจนะของพระเจ้าดิฉันก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าที่ที่ที่ท่านสอนไปนั้นมันผิดก็พิจารณาเอาเองก็แล้วกันแต่สิ่งที่ดิฉันจะกล่าวและสอนในที่นี้ดิฉันจะยกพระวจนะของพระเจ้าที่กล่าวถึงเรื่องนี้โดยตรงเท่านั้นนะคะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ พระวิญญาณบริสุทธิ์และบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างถูกต้องนะคะ เหมือนชาวเมืองเอเฟซัสเขารับเชื่อแล้วก็ไม่มีใครสอนเขาเรื่องนี้เขาจึงไม่รู้ เมื่อเขาไม่รู้ผู้รับใช้ของพระเจ้าก็สอนเขาเมื่อเขามีความเข้าใจและก็ได้วางมือเขา เขาจึงมีประสบการณ์และรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเวลานั้นนะคะ ฉะนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่คริสเตียนทุกคน จะต้องเข้าใจอย่างถูกต้องตามพระวจนะของพระองค์ที่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้แต่การที่เราอยากจะมีประสบการณ์หรือไม่อยากมีอยากจะรับหรือไม่รับนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเราเอง นะคะเพราะว่าของดีทุกอย่างของประทานทุกอย่างมาจากพระเจ้า พระเจ้าจะไม่บังคับใครให้รับ แล้วแต่ใจสมัครแล้วแต่เราเห็นคุณค่านะคะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นของทุกคน ต่อมาเราจะรับได้อย่างไร เราจะรับได้อย่างไร ในพระวจนะของพระเจ้าใน พระธรรมลูกานะในพระธรรมลูกา ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนในลูกาบทที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบสาม นะคะลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบสามได้กล่าวไว้ว่า ดิฉันจะเริ่มต้นอ่านตั้งแต่ ข้อสิบนะคะเพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ทุกคนที่แสวงหาก็พบและทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขามีผู้ใดในพวกท่านที่เป็นบิดา ถ้าบุตรขอปลาจะเอางูให้เขาแทนหรือ หรือถ้าขอไข่จะเอาแมลงป่องให้เขาหรือ เพราะฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ ทำไมต้องขอคะ คนที่ขอก็คือคนที่เห็นความสำคัญ คนที่ขอคือคนที่มีความปรารถนาและความต้องการ ยิ่งถ้ามีความต้องการมากเท่าไหร่ เราจะขอจากพระองค์ นะคะ ฉะนั้นในพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจน เมื่อเราขอพระองค์จะให้ อย่างแน่นอน หลายคนไม่ไม่กล้าที่จะอธิษฐานขอประสบการณ์บัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์กับพระเจ้าหรือขอฤทธิเดชจากพระเจ้าการเจิมจากพระเจ้าผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะมีคนสอนว่า ระวังนะ เดี๋ยวผีเข้าแทรกหรือเดี๋ยวมารจะเข้ามาแทน ดิฉันได้กล่าวไปแล้วในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่า พ่อในโลกนี้บิดาในโลกนี้ที่มีมีเป็นยังเป็นคนบาป ขอปลาเขาจะเอา แมลงป่องให้หรือขอขนมปังจะเอาก้อนหินให้หรือ พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์พระองค์ประเสริฐพระองค์ดีเลิศพระองค์บริสุทธิ์พระองค์ไม่ใช่พระองค์ไม่มีบาปไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีเล่ห์กลใดๆทั้งสิ้นเมื่อลูกของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะให้ผีหรือ ไม่ใช่พระเจ้า เป็นความคิดของมนุษย์ที่คิดแทนพระเจ้า ระวังนะคะ เมื่อเราจะกล่าวถึงพระเจ้าอย่างไรอย่ากล่าวโดยที่เราคิดเองพระเจ้าไม่ใช่ มารซาตานที่จะให้สิ่งที่ไม่ดีกับลูกของพระองค์ แต่แน่นอนเมื่อเราเห็นบรรยากาศการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะเห็นอาการของคนที่เหมือนผีเข้าดิฉันขอพูดในที่นี้เลยตามที่ดิฉันมีประสบการณ์ในการรับใช้พระเจ้าขับผีมาตลอดชีวิตในการรับใช้ก็ว่าได้นะคะ คนเหล่านั้นไม่ใช่ผีเข้าผีออกค่ะ เขามีวิญญาณชั่วอยู่ภายในเขาเอาอะไรเข้ามาในร่างกายของเขาแต่เมื่อเขาอยู่ในบรรยากาศ การทรงสถิตการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาทนไม่ได้เขาอยู่ไม่ได้มันจะสำแดงออกมานั่นเป็นเหตุที่เราต้องขับออกไป เออหลายคนบอกว่าอืม เป็นคริสเตียนแล้วผีเข้าอยู่ในเขาได้หรือดิฉันได้กล่าวไปแล้ว และเป็นไปได้อย่างไรที่ผีมันจะอยู่กับคนคนนั้นเราดูในตัวอย่างในพระคัมภีร์ไหมคะ มีหญิงหลังโกงมีคนที่เป็นโรคมารน้ำ เข้าออกไปธรรมศาลาประจำ เขาป่วยเพราะวิญญาณชั่วอยู่ในเขาทำร้ายเขาเมื่อพระเยซูรักษาเขาพระองค์ขับผีออกเขาจึงได้รับการรักษาให้หาย นั่น พระเยซูตรัสว่าอย่างไรในยอห์นบทที่สี่เออบทที่แปดข้อสี่สิบสี่ ท่านทั้งหลายมาจากพ่อของท่านคือมารมันเป็นบิดาแห่งการมุสา ใครเป็นบิดาเดิมของเรา มาร มันเป็นพ่อของเรา เรามีนิสัยเยอะแยะที่เป็นของมันโดยเฉพาะการโกหกการมุสาอยู่ในชีวิตของมนุษย์ทุกคนไม่เว้นสักคนเดียวที่มีนิสัยของพ่อเดิมมา ฉะนั้นนี่คือลักษณะของมาร ฉะนั้นเมื่อเราเห็นคนมีอาการเหมือน การสำแดงของวิญญาณชั่วออกมานั่นคือผีสำแดงออกในชีวิตของคนนั้นไม่ใช่มันเพิ่งเข้ามันอยู่ในคนนั้น แต่มันทนกับบรรยากาศนั้นไม่ได้มันจึงสำแดงออกมาและเราจึงขับมันออกฉะนั้นถ้าเราถ้าเรารู้จักกับพระเจ้าดีเราจะไม่กลัวเมื่อเราขออะไรจากพระองค์ถ้าเรารู้จักว่าพระองค์เป็นพ่อที่แสนดีและน่ารัก ถ้าเรารู้จักพระองค์ในมุมนี้ดีเราจะไม่กลัวว่าพระองค์จะให้สิ่งที่ไม่ดีกับเราเพราะว่าสิ่งที่ดีทุกอย่างมาจากพระเจ้าแม้สิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเราพระเจ้ายังปรับเปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่ดีและเป็นพระพรสำหรับชีวิตของเราตามพระธรรมโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดใช่ไหมคะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องขอ การขอแสดงถึงความต้องการเห็นคุณค่าและขออย่างไรเราก็ขอด้วยการแสวงหาด้วยการอธิษฐาน เราปรารถนาอย่างแท้จริงและอธิษฐานกับพระองค์ นะคะเป็นส่วนตัวแสวงหาพระองค์เพราะพระเจ้าทรงสัญญาไว้ในพระวจนะของพระองค์หลายตอนด้วยกันว่าผู้ที่แสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจจะพบพระองค์ฮาเลลูยาขอบพระคุณพระเจ้า ฉะนั้นเราจะรับได้อย่างไรก็ขอนะคะ และบางคนนะคะเขาขณะที่เขาอธิษฐานนะในพระธรรมกิจการบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสี่เราทราบแล้วว่ามีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนอธิษฐานร่วมกันในห้องชั้นบนตามที่พระเยซูตรัสกับเขาว่าอย่าไปไหนให้รอคอยอยู่ที่นั่น แล้วขณะที่เขาอธิษฐานรอคอยเมื่อถึงเวลาพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จลงมาบนเขา เขาจึงได้รับบัพติศมาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเต็มเปี่ยมนะคะหลายคนเขาไม่ต้องไปในสถานที่ฟื้นฟูหรือที่ประชุมฟื้นฟูแต่เขาอธิษฐานแสวงหาพระเจ้าส่วนตัวการเจิมของพระเจ้าก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเขาแต่เขาจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และมีความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างถูกต้องนะคะฉะนั้นหลายคนขอไม่ได้เพราะว่าขอผิดก็ว่าถ้าเราถ้าเราเข้าใจผิดเราก็ขอผิดนะคะถ้าเราขอผิดพระเจ้าจะให้ได้อย่างไรเราต้องเข้าใจตามพระวจนะของพระเจ้าและขออย่างถูกต้อง กิจการบทที่แปดข้อสิบสี่ถึงสิบหกได้กล่าวไว้ว่าอย่างไรเราดูด้วยกัน เมื่อพวกอัครทูตซึ่งอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มได้ยินว่าชาวสมาเรียได้รับพระวจนะของพระเจ้าแล้วจึงให้เปโตรกับยอนไปหาเขา ครั้นเปโตรกับยอนไปถึงก็อธิษฐานเผื่อเขาเพื่อให้เขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไม่ได้เสด็จมาสถิตกับผู้ใดเป็นแต่ได้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระเยซูเจ้าเท่านั้น เปโตรกับยอนจึงวางมือบนเขาแล้วเขาทั้งหลายก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉะนั้นในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวถึงชาวสมาเรียรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการวางมือ ของ อาอัครสาวก เปโตรกับยอนใช่ไหมคะ ต่อมาเราจะเห็นว่าเขารับกันได้อย่างไรเพียงแต่มีใจเชื่อและมีความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าและมีความหิวกระหายและกระตือรือร้นขณะที่เขารับถ้อยคำของพระองค์ในกิจการบทที่แปด ข้อสิบสี่ถึงสิบหกนะกิจการบทที่แปดข้อสิบสี่ถึงสิบหกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านนายร้อยโคราเนลิอัสใช่ไหมคะ ในเวลานั้นนายร้อยโคราเนลิอัสได้เชิญบรรดาญาติพี่น้องของเขามาที่บ้านและเพื่อจะฟังพระวจนะของพระเจ้าขณะที่อัครทูตเปโตรเทศนาสั่งสอนอยู่นั้นนะคะดิฉันจะอ่านเมื่อเปโตรยังกล่าวคำเหล่านั้นอยู่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาสถิตกับคนทั้งปวงที่ฟังพระวจนะนั้นฝ่ายพวกที่ได้เข้าสุนัต ซึ่งเชื่อถือในพระเยซูเจ้าคือที่มาด้วยกันกับเปโตรก็ประหลาดใจ เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ลงมาบนคนต่างชาติด้วยเพราะเขาได้ยินคนเหล่านั้นพูดภาษาต่างๆและยกย่องสรรเสริญพระเจ้า คนเหล่านี้ เมื่อเขาฟังพระวจนะของพระเจ้าใจเขาเชื่อ เขามีความหิวกระหายเขามีความกระตือรือร้นในการฟังถ้อยคำของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมา เจิมเขาเลย นะคะในเวลานั้น ฉะนั้นนี่คือเป็นวิธีการที่ง่ายๆไม่มีขั้นตอนยากอะไรเลย เราไม่ต้องไป เดินทางเสียเงินทองไปประชุมร่วมการฟื้นฟูที่ไหนที่มีนักเทศน์ดังๆมา พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพร้อมที่จะเสด็จมาเจิมอยู่บนหัวใจทุกหัวใจที่แสวงหาพระองค์และต้องการพระองค์นะเรามาดูด้วยกันว่าอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วดิฉันจะกล่าว ถึงพระวจนะของพระเจ้าสามตอนเท่านั้นนะคะจะไม่ได้ พูดทั้งหมดนะคะ ที่เป็นกล่าวถึงการยืนยันว่าเขารับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วตามที่ดิฉันได้ได้ แบ่งปันไปแล้วว่าบัพติศมามีสองบัพติศมา คือบัพติศมาในน้ำและบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ บัพติศมาสองอย่างไม่มีผลต่อความรอด คุณจะรับหรือไม่รับ ก็แล้วแต่คุณนะคะ แต่ บัพติศมาในน้ำเป็นคำสั่งของพระเยซูคริสต์ แต่บัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระสัญญาของพระเยซูที่ทรงห่วงใยผู้เชื่อ และพระองค์กำลังจะจากสาวกและผู้เชื่อไปพระองค์เป็นห่วง เกรงว่าเขาจะทนต่อการทดลองการข่มเหง และเขาจะใช้ชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยความบาปความชั่วนี้ได้อย่างไร พระองค์จึงสัญญากับเขาว่าพระองค์จะประทานพระผู้ช่วย แต่ถ้าคุณไม่ต้องการผู้ช่วย คุณสามารถดำเนินชีวิตคริสเตียนได้ด้วยกำลังของคุณด้วยสติปัญญาของคุณ ก็ไม่ต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ เรามาดูด้วยกันว่าสัญลักษณ์ของการรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไร กิจการบทที่สองข้อที่สี่ได้กล่าวไว้ว่าเขาเหล่านั้นก็ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงตั้งต้นพูดภาษาอื่นๆตามที่พระวิญญาณทรงโปรดให้พูด ในที่นี้ได้กล่าวว่าเขา รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์รับการเจิมหรือเขารับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเขาจึงตั้งต้นพูดภาษาอื่นๆกิจการบทที่สิบข้อสี่สิบห้า สี่สิบหกที่ดิฉันได้อ่านไปสักครู่นี้นะคะคือ ฝ่ายพวกที่ได้เข้าสุนัตซึ่งเชื่อถือในพระเยซูเจ้าคือที่มาด้วยกันกับเปโตรก็ประหลาดใจเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ลงมาบนคนต่างชาติด้วยเพราะ เขารู้ได้อย่างไรว่าคนเหล่านั้นได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะเขาได้ยินคนเหล่านั้นพูดภาษาต่างๆและยกย่องสรรเสริญพระเจ้า เขารู้ เพราะว่าเขาได้ยินคนเหล่านั้น พูดภาษาแปลกๆยกย่องพระเจ้า บทที่สิบเก้าข้อที่หกได้กล่าวไว้ว่า เมื่อเปาโลได้วางมือบนเขาแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาบนเขาเขาจึงพูดภาษาแปลกๆและได้ทำนายด้วย ก็นี้เป็นเพียงสามตอนเท่านั้นที่ดิฉันได้ยกมา และได้กล่าวถึงสัญลักษณ์ของ คนที่ภายหลังเขาได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเขาจึงพูดภาษาแปลกๆภาษาต่างๆภาษาอื่นๆก็แล้วแต่เราจะเรียกกันนะคะ ฉะนั้นนี่คือ บัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์สำหรับผู้เชื่อทุกคน และ สำหรับทุกคนที่หิวกระหายและแสวงหา สำหรับทุกคนที่มีความปรารถนาและขอต่อพระองค์ สำหรับทุกคนที่ อธิษฐานอย่างสิ้นสุดจิตสุดใจ ที่จะมีประสบการณ์กับพระองค์เพื่อต้องการที่จะมีชีวิตโดยการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์และฤทธิเดชอำนาจของพระองค์ในการปรนนิบัติรับใช้และในการดำเนินชีวิตประจำวันด้วย นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสัญญาไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เกี่ยวกับพระผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเสด็จมาเพื่อช่วยเราทั้งหลายในการใช้ชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยความบาปความชั่ว เพื่อเราจะรักษาชีวิตของเราให้บริสุทธิ์สะอาด เพื่อเราจะมีชัยชนะต่อการทดลอง เพื่อเราจะมีพลังฤทธิ์อำนาจที่จะต่อต้านกับวิญญาณชั่วสิ่งชั่วร้าย เพราะถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณตลอดเวลา แต่เราขอบพระคุณพระองค์ เรามีฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่ทรงอยู่กับเราในการต่อสู้ แล้วชัยชนะจะเป็นของเราในที่สุด ขอบพระคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆคนนะคะ และดิฉันมีความปรารถนาอยากให้ทุกคนที่ฟังและรับชมคลิปนี้ที่จะมีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นอะไรที่ดีมากและก็ เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้ และเมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยการพึ่งพาในพระองค์ เราจึงมีกำลัง และเราจึงสามารถยืนอยู่ได้ด้วยพละกำลังที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ